สหรัฐอเมริกาแสดงความยินดีต่อที่ประชุม จี บี ซี ไทยกัมพูชาที่สำเร็จลุล่วงพร้อมขอบคุณมาเลเซียในความเป็นผู้นำอาเซียนและเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมที่นำไปสู่การหยุดยิง สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเผยแพร่แถลงการณ์ของนายมาโค รูบิโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและประเทศไทยความว่าสหรัฐอเมริกายินดีต่อการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียอันเป็นก้าวสำคัญไปสู่การดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเป็นรูปธรรมตลอดจนการจัดให้มีกลไกการสังเกตการณ์จากประเทศอาเซียนซึ่งนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริการวมทั้งนายรูบิโอคาดหวังว่ารัฐบาลกัมพูชาและรัฐบาลไทยจะปฏิบัติตามคำมั่นอย่างเต็มที่ในการยุติความขัดแย้งพร้อมกันนี้สหรัฐได้ขอบคุณดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียสำหรับความเป็นผู้นำและการเป็นเจ้าภาพจัดให้เกิดกระบวนการหยุดยิงซึ่งเป็นผลลัพธ์จากความเต็มใจในการดำเนินการร่วมกับสหรัฐเพื่อแก้ไขความขัดแย้งดังกล่าวโดยสหรัฐพร้อมที่จะสนับสนุนมาเลเซียสมาชิกอาเซียนและประเทศทั้งสองในขณะที่กระบวนการนี้ดำเนินต่อไป